มาจ้ะ แซ่บค่ะ ตำยามใดก็แซ่บ มา ข้างก่อน มาจ้ะ เอาแต่มันก่อน สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนตำหน่อไม้ข้าวโพด กุ้งสด แซลมอน แซ่บนัวๆ ค่ะนะ กดโคกใส่รส อุ้ย กุ้งต้องแซลมอน แซ่บ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า กับบรรยากาศในบ้าน ไปตั้งโต๊ะข้างนอก ครึ้มอื้อคืออิหยังบุจ้า มันกะหนาวอยู่แหละจ้ะ แต่ว่าอยากได้วิวข้างนอก บัดทีนี้ไปตั้งโต๊ะ ครึ้ม ก็เลยบ่ไปดีกว่าค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้า สาวเดือนได้อะไรวันนี้ สาวเดือนได้ตำกุ้งสด ตำเหลากุ้งสด ข้าวโพด แซลมอน ใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ฝรั่ง ข้าวโพดนำ แซ่บจัดจัด จวดจัด มาจ้ะ คือเก่าค่ะ ยาซางเปลี่ยนสีทุกมื้อค่ะ ตามอารมณ์และสถานการณ์ <laughs> ยาซางข่อยมาเด้อจ้ะเด้อ จวดๆ พอกินข้าวแซ่บ โอ้ย ดึงแถว ครับ ครับ ปาด มา มาพี่น้อง แซ่บคือเก่าจ้ะ กินอยู่ไสก็แซ่บ มีข้าวปุ้นด้วยข้างล่าง มา แซ่บๆ ก่อน ผักซ้ำดิ มีมะระด้วย ต้นอ่อนนะ ต้นอ่อนอีหยังก็ <laughs> ผักชีหอม ตรงว่า ตลาด ตลาดซื้อมาแล้วจ้ะ <laughs> มันแซ่บอ่ะ กุ้งสด ก็บ่แม่นเต้นดงๆ หรอก แต่กุ้งสด มันกุ้งแช่แข็ง มาจ้ะ แซ่บค่ะ ตำยามใดก็แซ่บ มา ข้างก่อน หน่อไม้ฝรั่งอวบๆ บ่ต้องตัด เข้าโคกบ่ล้ม ครับ ตามดิ มันจะแต่มันกับ แซ่บสุดๆ ครึ้มยังบ่เซาอยู่ ก่อนว่าสิออกไปตั้งคลิป ถ่ายคลิป แดดดีดี คุณอ่อนสิหรอ ครับ ข้าวปุ้นเส้นขาด เป็นขาดเส้นใหญ่ก็มีค่ะ เป็นเส้นน้อย เส้นใหญ่ก็มี แต่ว่าเส้นมันสิเป็นใหญ่ๆ เหนียวๆ นุ่มๆ จ้ะ อันนี้สิเป็นแบบว่าเส้นน้อยขาดๆ บ่นุ่มค่ะ แข็งๆ จักหน่อย <laughs> แซ่บคือเก่า ใส่ปลาร้า แนวขมมีอยู่ มีหอมด้วย ขอน้ำนิดนึง ไฟมา ครับ หวาน ข้าวโพดหวานหวาน หวาน แซ่บ โอ้ย จะสั่นไปไหนแล้ว ไม่ค่อยกรอบอ่ะ เมื่อไหร่มึงอ่ะ ตา 2-3 อาทิตย์ละ 2 อาทิตย์ ประมาณนั้น แมงวัน น้ำมาเลยเฮีย แซ่บ ผักกำลังงาม ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง กำลังหลาย หน้าหนาวมากเขาจะเก็บเกี่ยวเนาะ <laughs> เนี่ยใจ บ่ทันใจ มันเย็นน้ำหอมฉุนๆ คำใหญ่มันแซ่บ กัดสวดๆ คือเก่า แซ่บเงียบปากเงียบคาง ในสวนบ่งามแล้ว หนาว บ่ค่อยขึ้นแล้ว เปียกกระเทียม งัดใส่งัดใส่ แซ่บ แซ่บอยู่จ้ะ กรอบ หวาน อร่อยฝรั่ง เอาอย่าเล็มเบิดเนาะ กำไปละ เอาไปละ เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด แซ่บคักแซ่บแน่ บ่ไหวแล้วค่ะ กินไปกินมาเค็มคือเก่า <laughs> เค็ม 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 ข่อยเล็มข้าวโพดเกือบเบิดแล้วพี่น้อง เล็มจนสิเบิดข้าวโพด มันหวานเด้ข้าวโพด ข้าวโพดหวานจ้ะ สดจากสวนแน่เลย <laughs> หวาน แซ่บ ลงตัว แต่ว่ากินไปกินมามันเค็ม <laughs> เอาละพี่น้องจ๋า มักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเด้อ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกคน ทุกๆ คำอวยพรที่อวยพรให้ลูกสาวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ